สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับรายการหมอดูทองคำอีกครั้งนะครับ by อาจารย์เติ้งนะครับ วันนี้ครับวันที่ 26 เมษายน 2564 นะครับ เวลาอัดคลิปตอนที่เวลา 10 โมงครึ่งพอดีเป๊ะนะครับ รายการนี้ครับเราจะมาแนะนำนะครับ แล้วก็มาพูดถึงแนวโน้มทองคำที่จะเกิดขึ้นในแต่ละอาทิตย์กันนะครับ รวมถึงแผนการซื้อขายทองคำนะครับ เพื่อที่ว่านักลงทุนเนี่ยสามารถนำไปใช้ประกอบการตัดสินใจในการลงทุนได้นะครับ ใครสนใจอยากจะลงทุนทองคำนะครับ ก็สามารถโทรมาปรึกษาหรือถามคำแนะนำจากผมได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษาตลอด คลิปนี้ดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับ โอเค เรามาดูกันนะครับ ต่อเนื่องจากเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะครับ ทองคำเนี่ยมันปรับตัวขึ้นต่อนะครับ ตามเทรนขาขึ้นระยะกลางบวกยาวนะครับ แน่นอนทองคำก็สามารถขึ้นไปทำจุดสูงสุดครับได้ที่ราคาประมาณ 1,797 เหรียญ ก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับ เกือบๆจะถึง 1,800 เหรียญแล้ว ทองคำเนี่ยมันมีการทดสอบด่านที่ 1,797 เหรียญเนี่ยประมาณ 3 ครั้งนะครับ หรือที่เราเรียกกันว่า Triple Top นะครับ ก็สุดท้ายมันยังไม่สามารถที่จะฝ่าขึ้นไปได้นะครับ ทองคำเนี่ยมันก็เลยปรับตัวลงมาอย่างรุนแรงนะครับ ก็ลงมาแตะจุดต่ำสุดเนี่ยที่ราคา 1,769 เหรียญ ปัจจุบันครับ เช้านี้ทองคำก็ปรับตัวขึ้นมานะครับป้วนเปี้ยนที่ราคา 1,782 เหรียญในตอนนี้นะครับ พร้อมค่าเงินบาทที่ระดับ 31.42 บาทต่อดอลลาร์ แล้วอาทิตย์นี้ครับจะเอายังไงต่อนะครับ ทองคำจะขึ้นต่อไหมนะครับ หรือว่าตอนนี้หมดแรงขึ้นแล้ว ทองคำจะย่อลงได้หรือเปล่านะครับ สามารถลงลึกได้แค่ไหนนะครับคำถามมากมายที่เกิดขึ้นในตอนนี้สำหรับนักลงทุนนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันเลย ช่วงแรกนะครับ คำพยากรณ์แนวโน้มทองคำครับของวันที่ 26 ถึง 30 เมษายน 64 ครับ ก็จะมีดังนี้ ข้อที่ 1 นะครับ อะไรก็ตามครับที่ผมเคยพูดเอาไว้ในอดีตนะครับ ให้ลบออกจากหัวไปให้หมดนะครับ อะไรที่เคยจดเอาไว้หน้าคอมนะครับ เอาไปทิ้งได้เลยนะครับ เพราะอาทิตย์นี้ครับจะมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง ข้อที่ 2 ครับ ขอประกาศอย่างเป็นทางการก่อนครับว่าปัจจุบันนะครับทองคำนะครับยังเป็นเทรนขาขึ้นระยะกลางบวกยาวอยู่ในอาทิตย์นี้ แต่ เทรนขาขึ้นระยะกลางและยาวเนี่ยนะครับมันเสียสมดุลทั้งคู่นะครับจึงทำให้จุดสับขาหลอกหรือจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางครับมันย้ายตำแหน่งนะครับมารอที่ราคา 1,770 เหรียญ แล้วก็จุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะยาวนะครับย้ายตำแหน่งมารอที่ราคา 1,720 เหรียญ นั่นแปลว่าตอนนี้ทั้งเทรนขาขึ้นระยะกลางแล้วก็ยาวเนี่ยมันเสียสมดุลทั้งคู่นะครับใครอยากรู้ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงจุดสับขาหลอกมากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็ย้อนกลับไปฟังคลิปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วแล้วกัน ข้อที่3นะครับกรอบทองคำอาทิตย์นี้ครับจะวิ่งในกรอบราคา 1,770 ถึง 1,790 เหรียญนะครับทะลุออกข้างไหนได้ก่อนนะครับทองคำก็จะวิ่งข้างนั้นกันต่อยาวๆเลย ข้อที่4ครับ เป้าหมายกำไรขาขึ้นสูงสุดนะครับ จะอยู่ที่ราคา 1,805 ถึง 1,810 เหรียญนะครับฟลุกจริงๆครับทองคำอาจจะขึ้นไปแตะถึงราคา 1,825 เหรียญ แล้วก็เป้าหมายกำไรขาลงต่ำสุดครับอยู่ที่ราคา 1,750 ถึง 1,755 เหรียญครับฟลุกจริงๆครับอาจจะลงมาแตะถึงราคา 1,740 เหรียญ ข้อที่5ครับ สรุปให้ในช่วงแรกนี้สั้นๆก่อนนะครับว่าอาทิตย์นี้ครับนักลงทุนครับอาจจะเล่นทองคำยากนิดนึงนะครับแต่ให้จำเอาไว้ครับว่าตราบใดที่ทองคำครับยังยืนเหนือราคา 1,770 เหรียญได้อยู่นะครับให้นักลงทุนครับเสี่ยงเปิดซื้อบายเอาไว้ก่อนปลอดภัยกว่านะครับ แต่สมมุตินะครับสมมุติว่าทองคำเนี่ยมันหลุดต่ำกว่าราคา 1,770 เหรียญลงมาได้ก็จริงนะครับนักลงทุนเนี่ยอาจจะกลับหน้าเล่นครับเปิดขายเซลล์ตามน้ำไปก่อนก็ได้นะครับทำกำไรขาลงไปก่อนแต่อย่าลืมว่าเทรนขาขึ้นระยะยาวนะครับยังทำงานอยู่แล้วก็จุดสับขาหลอกอยู่ที่ราคา 1,720 เหรียญเนี่ยซึ่งมันอยู่ไกลนะครับทองคำเนี่ยอาจจะเข้าสู่โหมดไซด์เวย์ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับหรือจนกว่าทองคำเนี่ยจะหลุดต่ำกว่าราคา 1,720 เหรียญลงมาได้ทองคำเนี่ยถึงจะเปลี่ยนเป็นเทรนขาลงเต็มตัวหรือขาลงสมบูรณ์อีกครั้งแต่ถ้าเกิดยังไม่สามารถหลุดต่ำกว่าราคา 1,720 เหรียญลงมาได้นะครับเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยมันจะมีแรงซื้อครับดีดกลับขึ้นไปทำให้ทองคำขึ้นไปต่ออีกรอบหนึ่ง โอเคจบนะครับในช่วงแรก ก็สำหรับท่านที่อยากเข้ากลุ่ม VIP ของผมนะครับก็สามารถโทรมาสอบถามหรือปรึกษาได้นะครับก็เบอร์นะครับ 065 942 5654 นะครับ ID Line ผมนะครับเติ้งครับ T Thailand ตัว E ตัว R ตัว N แล้วก็ตัว G Good นะครับใครมีปัญหาเรื่องพอร์ตการลงทุนนะครับอยากจะปรึกษาการแก้ไขก็โทรมาสอบถามได้เช่นเดียวกัน ส่วนท่านที่สนใจลงทุนทองคำแบบ Gold Spot นะครับ ก็ สามารถเข้ามาศึกษาหาความรู้หรือมาเรียนได้นะครับ ผมสอนให้ฟรีนะครับ ไม่คิดค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับ ก็จะมีการสอนเรื่องของเทคนิคกราฟนะครับ รวมถึงในเรื่องของ ความเข้าใจที่ต้องรู้ในเรื่องของ Gold Spot ในการลงทุนก่อน แล้วก็ในส่วนของ ท่านที่เล่นอยู่แล้วนะครับ Gold Spot แล้วอยากจะย้ายค่ายมานะครับ หรือว่าเล่นทองคำแท่งอยู่แล้วอยากจะย้ายมาเล่น Gold Spot เนี่ยนะครับ ตอนนี้โบรกที่เป็นสปอนเซอร์ผมเนี่ยนะครับเขาก็ ยังมีโปรโมชั่นในเรื่องของการเปิดพอร์ตนะครับ 1,000 เหรียญแรกครับ ทางโบรกเนี่ยเขาให้โบนัสเพิ่มอีก 500 เหรียญนะครับ แล้วก็ฝากเงิน 1,000 เหรียญต่อไปเนี่ยก็ให้เพิ่มอีก 200 เหรียญนะครับ ก็ให้เลยนะครับ ไม่มีเงื่อนไขใดทั้งสิ้นนะครับ ฝากปุ๊บได้รับเครดิตโบนัสเพิ่มทันทีนะครับ รับจนกว่าท่านจะได้รับครบ 10,000 เหรียญต่อคนต่อท่าน แล้วก็สุดท้ายครับสำหรับท่านที่มีเงินลงทุนนะครับ แต่ว่าไม่มีเวลาเทรดนะครับ ทางผมแล้วก็ ทางทีมงานนะครับ เราก็มี ตัวช่วยนะครับ ซึ่งเป็น EA Robot หรือว่าโปรแกรมเทรดอัตโนมัติให้นะครับ ท่านก็แค่เปิดพอร์ตนะครับ แล้วก็วางเงินประกันนะครับ ที่เหลือเนี่ยเราจะนำโปรแกรมเทรดอัตโนมัติเนี่ยใส่ลงไปในพอร์ตของท่านนะครับ ให้ทำการซื้อขายตัดกำไรตัดขาดทุนทุกอย่างให้นะครับ ก็ใครอยากเห็นผลประกอบการในแต่ละวันแต่ละอาทิตย์นะครับ ก็สามารถไปดูได้ในหน้าไทม์ไลน์ของผมนะครับ ผมจะพยายามโพสต์เอาไว้ให้ดูแล้วกัน โอเค ก็ มาช่วงที่ 2 กันนะครับ มาดูแผนการซื้อขายทองคำแบบ Gold Spot หรือแบบ USD ต่อออนนะครับ ในช่วง 1-2 วันนี้นะครับ เอาภาพรวมก่อนนะครับ ภาพรวมเนี่ยผมบอกไปแล้วว่าทองคำเนี่ยจะวิ่งในกรอบราคา 1,770 ถึง 1,790 เหรียญนะครับ เทรนทองคำยังเป็นเทรนขาขึ้นระยะกลางบวกยาวอยู่นะครับ ยึดเอาด่าน 1,770 เหรียญเป็นเกณฑ์ในการที่จะเข้าซื้อหรือที่จะ stop loss นะครับ สำหรับท่านที่ติดดอยอยู่นะครับ หรือว่ารอเปิดซื้อ buy รอบใหม่นะครับ เพื่อเก็งกำไรขาขึ้นนะครับ ให้เล่นตามแผนนี้นะ ข้อที่ 1 ครับ รอทองคำครับ ย่อตัวลงมาที่ราคา 1,760 1,750 แล้วก็ 1,740 เหรียญครับ ค่อยๆ ทยอยเข้าซื้อ buy นะครับ มันเป็นจุดเด้ง rebound ข้อที่ 2 ครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา 1,784 เหรียญครับ ทะลุขึ้นไปได้ครับ ไปรอปิดกำไรที่ราคา 1,790 ถึง 1,792 เหรียญ ข้อที่ 3 ครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา 1,791 เหรียญครับ ทะลุขึ้นไปได้ครับ ไปรอปิดกำไรที่ราคา 1,798 ถึง 1,800 เหรียญ ข้อที่ 4 ครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา 1,797 เหรียญ ทะลุขึ้นไปได้ครับ ไปรอปิดกำไรที่ราคา 1,804 ถึง 1,806 เหรียญ ข้อที่ 5 ครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา 1,804 เหรียญครับ ทะลุขึ้นไปได้ครับ ไปรอปิดกำไรที่ราคา 1,812 ถึง 1,814 เหรียญ ข้อที่ 6 ครับ ขีดเส้นตายกับชาวดอยนะครับที่ราคา 1,770 เหรียญนะครับ ตราบใดที่ทองคำเนี่ยยังยืนเหนือราคา 1,770 เหรียญได้อยู่นะครับ ให้มองว่าทองคำเนี่ยมีโอกาสจะขึ้นต่อได้อีกนะครับ แต่ถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันหลุดต่ำกว่าราคา 1,770 เหรียญลงไปได้ครับ ทองคำเนี่ยมันจะเกิดอาการ sideway นะครับ ให้รอทองคำครับย่อลงไปตามแผนข้อที่ 1 นะครับ แล้วก็ค่อยๆทยอยเก็บของขึ้นมานะครับ โอเค จบนะครับในส่วนของท่านที่รอเปิดซื้อ buy นะครับ มาดูในส่วนของท่านที่รอเปิดขาย sell รอบใหม่นะครับ เพื่อเก็งกำไรขาลง หรือว่าติดเหวอยู่ตอนนี้นะครับ เล่นตามแผนนี้นะครับ ข้อที่1นะครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา 1,774 เหรียญครับ หลุดลงไปได้ครับ ไปรอปิดกำไรที่ราคา 1,766 ถึง 1,768 เหรียญ ข้อที่ 2 ครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา 1,770 เหรียญครับ หลุดลงไปได้ครับ ไปรอปิดกำไรที่ราคา 1,760 ถึง 1,762 เหรียญ ข้อที่ 3 ครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา 1,762 เหรียญครับ หลุดลงไปได้ครับ ไปรอปิดกำไรที่ราคา 1,755 ถึง 1,757 เหรียญ ข้อที่ 4 ครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา 1,755 เหรียญครับ หลุดลงไปได้ครับ ไปรอปิดกำไรที่ราคา 1,748 ถึง 1,750 เหรียญ แล้วก็ข้อที่ 5 ครับ ไม้สุดท้ายนะครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา 1,750 เหรียญครับ หลุดลงไปได้ครับ ไปรอปิดกำไรที่ราคา 1,738 ถึง 1,740 เหรียญได้เลย แล้วก็ข้อที่ 6 ครับ ขีดเส้นตายครับให้กับชาวเหวครับที่ราคา 1,790 เหรียญ ตราบใดที่ทองคำเนี่ยยัง rebound ไม่ผ่าน 1,790 เหรียญในอาทิตย์นี้นะครับ โอกาสที่ทองคำเนี่ยมันจะปรับตัวลงต่อ และชาวเหวมีโอกาสที่จะรอดตายเนี่ยก็ยังพอมีลุ้นนะครับ เพราะทองคำเนี่ยมีโอกาสจะปรับตัวลงถึงประมาณ 1,740 ถึง 1,745 เหรียญเลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันทะลุ 1,790 เหรียญขึ้นไปได้นะครับ ชาวเหวเนี่ยก็อาจจะต้องแก้พอร์ตทันทีนะครับ เพราะรอบนี้เนี่ยถ้ามันทะลุ 1,790 เหรียญขึ้นไปได้เนี่ยด่านราคา 1,800 เหรียญเนี่ยก็น่าจะเอาไม่อยู่นะครับ น่าจะขึ้นไปต่อกันยาวๆเลย สรุปคำแนะนำวันนี้ให้นะครับโดยส่วนตัวแล้วครับอาจารย์เติ้งครับก็บอกได้เลยว่าทองคำในที่นี้เนี่ยจะเล่นยากนิดนึงนะครับแต่ว่าให้นักลงทุนครับยึดเอาด่าน 1,770 เหรียญเป็นเกณฑ์เอาไว้ก่อนนะครับผมเนี่ยยังให้ยึดตามเทรนขาขึ้นระยะกลางบวกยาวไว้อยู่นะครับถ้าทองคำเนี่ยยังยืนเหนือ 1,770 เหรียญได้อยู่ ก็ยังลุ้นว่าทองคำเนี่ยน่ายังปรับตัวขึ้นต่อนะครับทะลุ 1,800 เหรียญได้ในอาทิตย์นี้นะครับแต่ถ้าเกิดทองคำเนี่ยบังเอิญมันหลุดต่ำกว่าราคา 1,770 เหรียญลงไปได้นะครับก็ให้เล่นเปิดขาย sell ตามน้ำไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ลงไปซื้อ buy เฉลี่ยด้านล่างนะครับตามแผนที่ให้ไว้เมื่อกี้ อย่าลืมนะครับว่าถ้าทองคำเนี่ยมันเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางเมื่อไหร่หรือว่าหลุดต่ำกว่าราคา 1,770 เหรียญได้เมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะมีจังหวะที่เรียกว่า rebound ขึ้นตามธรรมเนียมนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยชาวดอยเนี่ยถ้าลงไปซื้อด้านล่างตามแผนเนี่ยก็มีโอกาสที่จะหลุดออกจากดอยได้เหมือนกันพร้อมกันทีเดียวเลย โอเคจบนะครับสำหรับในเรื่องของ Gold Spot ทีนี้มาดูในส่วนของนักลงทุนทองคำแท่งออนไลน์ครับ 96.5% กันบ้างนะครับก็เล่นตามแผนนี้เลยนะ ใครที่อยากจะซื้อนะครับหรือว่ารอเปิดซื้อ buy อยู่เนี่ยนะครับก็เล่นตามแผนนี้ ข้อที่1นะครับจำเอาไว้ครับว่า ถ้าทองคำเนี่ยยังยืนเหนือราคา 26,000 บาทได้อยู่นะครับทองคำแท่งออนไลน์ครับ ยังราคาเนี่ยยังปรับตัวขึ้นต่อได้อีกนะครับเป้าหมายกำไรด่านแรกครับอยู่ที่ราคา 26,550 ถึง 26,600 บาทนะครับฟลุกจริงๆครับอาจจะขึ้นไปถึงราคา 26,750 บาท ข้อที่2ครับ รอทองคำครับย่อตัวลงมาครับที่ราคา 26,250 บาท 26,050 บาทแล้วก็ 25,850 บาทครับค่อยๆทยอยเข้าซื้อ buy ข้อที่3ครับ แต่ถ้าเกิดทองคำแท่งออนไลน์ครับมันสามารถทะลุราคา 26,500 บาทขึ้นไปได้นะครับอันเนี้ยเปิดซื้อตามไปเลยยาวๆครับไปรอปิดกำไรที่ราคา 26,650 ถึง 26,700 บาทได้เลย มาดูในส่วนของคนที่อยากจะเปิดขาย sell กันบ้างหรือว่าติดเหวอยู่นะครับ ข้อที่1นะครับตั้งเปิดขาย sell ครับที่ราคา 26,350 บาท หลุดลงไปได้ครับทองคำมันจะปรับตัวลงต่อครับไปรอปิดกำไรที่ราคา 26,200 ถึง 26,250 บาท ข้อที่2ครับ ตั้งเปิดขาย sell ครับที่ราคา 26,250 บาทครับหลุดลงไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคา 20,050 ถึง 26,100 บาท ข้อที่3ครับตั้งเปิดขาย sell ครับที่ราคา 26,100 บาทครับหลุดลงไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคา 5,950 จนถึง 26,000 แล้วก็ข้อที่ 4 นะครับ ชะตากรรมของชาวเหวครับ ทองแท่งออนไลน์นะครับ ฝากเอาไว้ที่จุดจุดเดียวครับ คือที่ 26,550 บาทครับ ตราบใดที่ทองคำเนี่ยนะครับยังไม่สามารถทะลุ 26,550 บาทขึ้นมาได้นะครับ ทองคำยังมีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อได้นะครับ แต่ถ้าเกิดทะลุขึ้นมาได้แล้วครับ ชาวเหวเนี่ยอาการจะแย่นะครับ ฉะนั้นแล้วก็ต้องเปิดซื้อตามขึ้นไปก่อนแล้วกันนะครับ ในส่วนของทองคำแท่งออนไลน์ในทริปนี้ก็คงมีแค่นี้นะครับ ก็ ฝากเอาไว้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดใครมีปัญหาอะไรนะครับ ก็โทรมาปรึกษาโดยตรงจะดีที่สุดนะครับ แล้วก็ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดนะครับ ยังไงก็รักษาสุขภาพแล้วกันนะครับ ท่านที่ติดคอร์สที่เรียนกับผมอยู่นะครับ ช่วงนี้อาจจะต้องมีการเลื่อนออกไปก่อนนะครับ นอกจากว่า จำเป็นจริงๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะสอนให้นะครับ ก็นัดวันแล้วก็เวลาใหม่ทีหนึ่งแล้วกัน ก็คงมีแค่นี้นะครับสำหรับอาทิตย์นี้พบกันใหม่ในวันอาทิตย์หน้านะครับ จากอาจารย์เติ้งครับ สวัสดีครับ